โอ้ยฝนตกอ่ะวันเนี้ยโอ้ยนี่กี่โมงกี่ยามแล้ววันเนี้ยโอ้เรายังอยู่สตูอีกเหรอเนี่ยนึกว่ากลับบ้านโอ้ยทีมงานก็ลาออกหมดละ โอ้ยเซ็งกันไปหมดเลยเนี่ยโอ้ยต่างคนต่างมีหน้าที่แหละเนาะ โอ้ฝนตกจริงด้วยแฮะ เฮ้ย เฮ้ย คุ้นคุ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะ ถ้ามี lucky block คือเราต้องสู้แน่นอนเลยวะ อ้อฮะชัดเลยนี่ไงอ้อฮะอ้อฮะอ้อฮะ ชัดเลย โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมDREAMKUNGนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้นะครับพี่ดีมก็จะมาเล่น Minecraft นี่แหละครับนะมาเปิด Lucky Block นะครับผมนะวันนี้ผมมาสู้กับพี่เพชรในอ่าสามร้อยหกสิบห้าวันบ้านฉันบ้านเธอนั่นเองหรือพี่เชอปังนั่นเองนะครับผมนะก็เคยสู้กับพี่เชอปังไปแล้วนะผมก็ย้อนไปดูกันได้นะครับก็ ตอนนั้นเป็นอะไรที่แบบว่ายังไงอะคนดูเยอะมากนะครับตอนนั้นจะถึงล้านแล้วด้วยนะครับนะเออคลิปนั้นนะครับนะมีผมสู้กับเชอปางแล้วก็พี่เชอปางแล้วก็พี่เชอปางหนึ่งล้านคนแล้วก็เล่นเกม อาร์ วี กับพี่เชอปางก็ลองไปดูกันได้นะลอง search ดูนะครับนะDREAMKUNGเชอปางนะครับเขียนไปก็เจอนะครับนะวันนี้ พี่มี lucky block ธรรมดานะครับผมนะก็เราจะใช้แค่ เก้าอันพอ อันนี้ก็เหมือนกันเก้าอัน นะครับเราประหยัดนะครับประหยัดประหยัด อ่าก็เชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์กันได้ระหว่างพี่ดีมกับพี่เพชรนะครับนะอันนี้ก็เก็บมาให้หมดเลยนะครับนะ แล้วก็อันนี้ Roblox เหรอเอามาให้หมดเลยก็ได้มา มาให้หมดเลย นี่ครับนะอันนี้ก็เอาแค่สามอย่างละสามพอไม่ไม่อยากได้เยอะนะครับ อ่าแค่นี้พอนะครับนะ pickaxe มีไหมบ่มีเนาะแล้วก็ ตายของไม่ตกจะเอาตายของไม่ตกอยู่นี่ spawn point โอเคเรียบร้อยอันนี้ตอนเช้านี่ขนาดนี้ตอนเช้านะเนี่ย เออ เราก็เชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับนะนี่นี่นี่พี่เพชรอยู่นู่นนะครับนะเดี๋ยวต่อไปเราจะสู้กับพี่บูมหรือว่าอยากให้สู้กับ อ่าพี่ตะวันหรืออ่า อ่าพี่พลอยพี่ไพลินอะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับนะ อ่าโอเคโอ้โห สู้กันตอนฝนตกเนี่ยมันแน่นอนครับผมบอกเลยนี่ดูดิแล้วคือแบบดูความสีสวย แคปเลยแล้วกันนะครับ อ่าเราได้อะไรมาโอ้โหเอ้ยโอ้ได้ดาบมาเยี่ยมเลยลอง test กับหมูนะ โอ้สองทีตายครับผม ไก่แจ้โอ้ไอ้ซอมบี้มันนี่มันนี่เลยไปไกลๆ ไปที่ชอบที่ชอบเด้อ อ่าอันต่อไปครับผมโอ้โหกูตายเลยกูตายเลยวางทันอยู่วางทันอยู่ก็วางทันอยู่ก็ทำไมหรออืมก็วางทันอ่ะ อืมก็ไม่ตายนะอืม โอเค อะไรเนี่ยเก็บเก็บทิ้งทิ้งไปนะครับนะอันไหนที่เราไม่ใช้ก็ทิ้งทิ้งไปนะครับนะจะวันวาเลนไทน์แล้วก็อย่าลืมให้ดอกไม้คนอื่นด้วยนะครับให้คนที่เรารักสิใช่ นะครับ ว้าว Black Sword ใช่ไหม Black Hole Sword โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือโหดมากเลยนะทีเดียวคือตายครับผมนะผมรับรองว่าผมอาจจะชนะพี่เชอปังก็ได้นะครับนะก็ไม่รู้แหละก็คอมเมนต์มาว่าเชียร์ใครนะครับนะอันนี้เราได้ God Black Hole มาอ๋อ รู้เลยว่าใครจะชนะใครแพ้เอ้ยอันนี้เริ่ม God แล้วว่ะเออ เฮ้ยใช่ไหมอันปกติผมเปิดไอ้พวกเนี้ย มันไม่ได้เลยนะ เออไม่ค่อยได้นะแต่นี้มาว่ะนี่ครับนะอืมดูดิ pickaxe เออโหได้ของดีทันที ได้ Black Helmet มาว้าวลุงนี้เอาเยอะๆเลยดีกว่านะครับแต่เราไม่สามารถไปหยิบได้แล้วนะครับเพราะว่าได้แค่ไหนก็เอาเท่านั้นหยิบแค่ไหนก็เอาเท่านั้นนะครับนะ อือหือ โอ้โห อืมมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยว่ะท่านผู้ชมเอาว่ะ สู้แค่นี้แหละเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อขอให้ ชอ่าคลิปนี้มีวิวถึงแสน เฮ้ย มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ถึงแสนนะเนี่ยได้อย่างนี้เนี่ยเออพี่อาจจะไม่สบายนะครับเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเป็นหวัดนะครับนะ อ่าแล้วก็จบด้วยกันได้แอปเปิลมาอีกนี่ครับนะอันนี้ Black Hole อันนี้ God Black Hole โอเคมันต่างกันนะครับนะ God Black Hole ก็จะดีกว่า อ่าให้มันเริ่มได้ lucky block ดีๆเนี่ยหรือเริ่มดวงดีอะไรก็ดีเนาะอืม อย่างละสามอุ้ยอะไรอ่ะได้อะไรมา มันเป็นอ่า staff มันสามารถยิงได้แต่พี่คลิกขวายิงไม่ได้พี่ก็ ไม่รู้เหมือนกันอ้าวบินได้ด้วยเหรอ โอ้โหแจ๋วไปเลย นี่ครับ เราจะพาไปดูนะครับนี่แต่เขาบอกก่อนนะว่าเลือดเขาเยอะกว่าใครๆที่ผ่านมาเลยนะ เออว้าวฝูงแกะวันดีไอ้แกะ เฮ้ยโอ้โห หมาน้อย เอาไปวางไว้บนเตียงดีกว่าเฮ้ยอะไร แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอกลับไปวางไว้บนในบ้านในบ้านพักสตูดิโอพี่ก่อนนะ อ่ะ เข้าสตูแป๊บครับอืมชงแวบ อ่าไม่มีอะไรกินเลยเหรอเนี่ยโอ้โห ไม่เป็นไร เราไปเปิด lucky block เลยเราไปเปิดตรงนี้กันดีกว่าครับผมท่านผู้ชมอ่า เปิดไปโอ้โหห้าโอ้ Wither มาอยากสู้อะเซ มาดินี่ไงโอ้โหขนาด Wither รอบเดียวยังตายครับ โอ้โหเชอปางจะขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อให้เชอปางก่อนแล้วกันนะโดยการใช้ดาบนี่นี่ แล้วก็นี่นี่นี่จบสุดท้ายด้วยอันนี้แล้วกันเนาะ โอ้โห ระเบิดมาเลยเพื่อนรักอืมระเบิดแค่ไหนก็ไม่ตายดูดิครับ เฮ้ยโอ้โห ปกตินะครับคือไอ้ lucky block Roblox เนี่ยคือกว่าจะได้นี่คือดวงยากมากเลยนะแต่อันนี้ ได้มาแล้วอะ ดูดิ โอ้โห เยี่ยมไปเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมวิ่งวิ่งบินไม่ได้แล้วอะเดี๋ยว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  ต้องถืออะไรเปล่า ต้องกินยาใช่ต้องกินยา โอเคต้องกินไม่ได้กินยากินแอปเปิล แอปเปิล เดี๋ยวเรามา test กับใครดี ดูซิจะตายหรือไม่นะอยู่ไหนอะ วัวโอ้โหทีเดียวตายรู้อนาคตพวกมึงแล้วนะเนี่ย โอเค มา เออ ตีได้แค่นี้เหรอกระต่าย อยากเป็นกระต่ายย่างก็ไม่บอก อือฮะมึง เราบอกมาครับ อ่าเราใช้ creeper ไปก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> โอ้โหได้ของดีเลยครับอ๋อ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าไอ้นั่นเราพังไปแล้วอะโอ้ไม่นะ พระสงฆ์ ระเบิดให้ตายไงผมก็ไม่ตาย เป็นไงล่ะ แค่นี้เอง ฝนหยุดตกแล้วนะครับแต่ยังมี เขาเรียกว่าอะไร ยังมีน้ำติดอยู่บนหญ้านะครับนี่ครับสีสวยมากงดงามอารามแท้ โอเคเปิดต่อไป เอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแต่เปิด lucky block มายังไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะไอ้ lucky block ไอ้ ไอ้เนี่ยยังไม่เคยได้เลยนะ คือล่าสุดที่เปิดก็คือน่าจะเป็นเออคือครั้งแรกที่เปิดก็เป็นอ่าสู้กับพิตเต้เอ็กซ์ไฟเออร์นะครับ โอเคทิ้งไปให้หมด อันนี้เราสามารถบวกได้เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโต๊ะ craft ไหมไอ้กล่องนั้นอยู่ไหนอ่านี่ไง มันทำไอ้นี่ได้ครับคนดูนี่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  ทำเกราะได้ ใช่โอ้โห ชนะแล้ว นี่ไง รู้อนาคตแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้โห รู้อนาคตเลยนะครับบอกเลย เนี่ยนะครับปรับให้มันแบบว่าพอดีพอดีก่อนอ่า โอ้โหขนาดคนยังไวอ่ะดูดิก็ดูเอา Wither อีกแล้วเหรอ นี่ไงโอ้โหขนาดใช้อันนี้ก็ยังตายอ่ะ โอ้โห รู้อนาคตเลยอ่ะ จะอ่อนยังไงให้เขาดีเนี่ย โอ้โห ยิงมาก็ไม่ตายบอกเลย ดูเอาก็โหดแค่ไหนอุ้ยได้อะไรอะ Roblox อืมก็มีความดีเป็นของมันนะครับนะเก็บไปก่อน อุ้ยโอ้โหดาบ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 ว้าวเฮ้ยวันนี้แหละเราใช้อันนี้สู้กับเชอปางก่อนนะครับเราจะอ่อนดอยให้เขาก่อน นะเราแต่เราก็ประมาทไม่ได้เผื่อๆเขาอาจจะตีแรงกว่าเราก็ได้นะ อะไรอะสวอตดาบแรงเท่าไหร่ โอ้โหก็หมาตายอะอืม แรงร้อยกว่านะแรงร้อยกว่า จะมืดแล้วเหรอเดี๋ยวเราไปปรับตอนเช้าแป๊บหนึ่งนะฮะ สวัสดี ข้าขอมาปรับตอนเช้าหน่อยนะ โอเคเยี่ยม สตูดิโอผมก็อย่างนี้เลยครับดีเกิน โอเคเหลือ creeper creeper โอ้โห ตายซะโอ้ขนาดดาบนี้ยังตายบวกสี่สิบสาม เกิดใหม่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินยาก่อนขอกินแอปเปิลก่อน ให้ข้าบินได้โอเคพอข้าบินได้แล้วเนี่ย ข้าก็จะไล่ฟัดเจ้าทีละคนอย่างนี้ตูดแตกไปเลยอื้ออื้ออื้อจบไปข้างบนมีอะไรอะ ข้างบนเป็นอะไรแค่นี้ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยตายตายตาย โอ้โหไม่มีอะไรเลยโอ้เยี่ยมไปเลย จี จี Easy ครับ Easy Girl โอ้โห ตายซะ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 ตายให้หมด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 เหลืออีกตัวหนึ่ง อืมจบ จบข่าวพระราชสำนักนี่ไงใช่ไหมล่ะคนจิตดี โอเคปึ๊บโอ้แหลกอย่างนี้ ไม่ได้เลย ไม่นะแมวอย่าตายนั่นไงแมวกูไปละบินกูไปละ อะไรอีกอะ ได้หัว creeper มาโอเคเปิดหมดแล้วเปิดอะไรที่เปิดไวมากนะเดี๋ยวขอเคลียร์ของที่ไม่ต้องการก่อนโอ้โหแล้วมันก็เข้าตัวมันรัวๆเลยนี่อยู่บนนี้แล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดของหมดดิก่อนนะ อ่ากินไว้ก่อนกินไว้ก่อนกินไว้ก่อน อ่ากินไว้ก่อนนะ โอเคอันนี้ อันนี้ไม่ใช้นี้ไม่ใช้นี้ไม่ใช้ นี้ไม่ใช้อันนี้ทิ้งไปเลยก็ได้ นี้นี้นี้ดาบนี่ก็เก็บไว้ นี้ นี้นี้ อ่ะเหลือแค่ประมาณนี้อ่ะไอหัวนี่ไป เอ้ยยังเหลืออีกอันนึงเอ้ยยังเหลืออีกสองอันนี้คือยาที่ไม่ดี ก็ทิ้งทิ้งไป ทิ้งทิ้งไป นี่แหละคือเทคนิค อันยาดีๆก็เอาเข้าตัวแค่นั้นแหละ ก็แค่นั้นแหละเข้าตัวเลย อ่ะเดี๋ยวจะเอาจากกากสุดไปเก่งสุดเก่งสุดคืออันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้โอ้โห อันนี้อันนี้โอเคเยี่ยม อันนี้แรงไหมนะอันนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อ่าแต่อันนี้แรงเลย อ่ะ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ไล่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 เลี่ยกันอ่ะ เออเนี่ย เดี๋ยวสุดคือทานเนาะอันนี้ก็เสียสละอันนี้ทิ้งไปแล้วกัน ประมาณนี้มา เราจะมาเริ่มสู้กันเลยมาครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอ้าว เขาไม่สู้ อุ้ยเฮ้ยแต่อุ้ยเกาะเกาะแตก what เกินเกินไปแล้วก่อแตกอย่างงี้โอ้โหคนดูชิบหายแล้ว เล่นที่ก่อแตกเลยอะ โอ้โห กูกินยากูเล่นสักกูกินยาไม่ทันเลยอะ พี่เพชรพี่เพชรนี่ไงขังพี่เพชรตีตีโอ้ยตีไม่เข้าด้วย แช่นี้ตีเข้ายัง ตียังไม่เข้าอีกระเบิดซะนี่ไง ยังตีไม่เข้าถ้ายาหมดฤทธิ์กูนี่กูตายนะ อืออ้าวยังอีกยังไม่ตายอีกยังไม่ตาย อือ เฮ้ย กูประมาทเกินไปเหรอ อืม อ้าวอันนี้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยอมกูยอมเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเกินเกินอันนี้เกินไปละอันนี้เกินไปละโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเกินไปเกินไป เฮ้ยก่อก็แตกเอาไงเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวใช้อะไรยิงได้ไหม ไม่มีเลยอ่ะ จิ้ว จิ้วเฮ้ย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 ทำไมเลือดอยู่ๆก็ลดงั้นใช้นี่เลยกันสงสัยเราใช้นี่เกินมันน่าจะบั๊กอ๋อชนะเฉยอืมทำไมหรออ๋อมันน่าจะบั๊กนะเมื่อกี้มันน่าจะบั๊กก็ว่าอยู่ งงเลยตีไม่ตายตีเลือดไม่เต็มเออ โอเคก็ถือว่าบทสรุปคือผมเป็นผู้ชนะนะครับนะก็ใครอยากดู DREAMKUNG ปะทะพี่เพชร หนึ่งพัน คนหนึ่งเก้าเก้าเก้าล้านกว่าคนเนี่ยก็คอมเมนต์กันได้หรืออยากให้ต่อไปอยากให้สู้กับ พี่บูมพี่ตะวันหรือใครในสามร้อยหกสิบห้าวันก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่ดีมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเยี่ย
I need to get you out of my head right now, right now.
I need to get you out right now. One, two, three, let's go.